สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้มาช่วยงานแต่งหลานนะคะ อยู่บ้านจันเพนนะมาทำงาน แพ็คข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยล้างถ้วย ล้างถ้วยแล้วก็กลับบ้านมื้อนี้มันค่ำนะค่ะบ่ได้อยู่โดนเด้อ สวัสดีค่ะป้า
หมูเมื่อหมูเมื่อ
บ่งเมือบ่ง ค่ะ อันนี้เป็นป้านะคะ ป้าใหญ่เนาะ ยายอยู่โน่นยายทำห่อเทียนห่ออะไรอยู่ ทำเครื่องไหว้นะคะ เดี๋ยวพิธีบ้านเฮาก็คือห่อใบดอกหักใส่กับเทียนเนาะยายเนาะ ห่อใบดอกหักใส่เทียนไหว ผู้หลักผู้ใหญ่มืออื่นนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งยายนะเดี๋ยวหาแพ็คข้าวก่อนจากแป๊บ
กินเป็นตาแซ่บแต่แม่เหรอกินไม่เป็นตาบ่แซ่บเลย กินเป็นตาอยากนับเลยแม่ เห็นหน้าตาเป็นตาบ่อยากนับอ่ะ
เป็นตะเบื่อแท้บ่
คือเนี่ยเบื่อไอ้บ้านเนี่ยเนี่ย ทำปากแกะๆเลยไหม
กินคือจังบ่แซ่บนี่บ่
บ่ จับจับจับ นี่บอกว่าคิ้ว
โอ
คิ้วคิ้วกระมวด
้
หนูหอนเอาแท้
โอ้โหมันนะมันเอาขวดมันเอา
หนูนึกว่าแต่หนูหอนเฮ็ดสิออก
เปิดอยู่บ่นี่
เปิดอยู่ไหน
เออทำการอยู่นะ
อ่า
ทำการอยู่นะ
สิแวบเป็นบางช่วงนะผ่าน
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิพาไปล้างถ้วยเด้อ ล้างไปรุ่นนะพี่น้ำมันหลายแล้วเนาะ ล้างแล้วหนูก็สิได้เมื่อ ยัดหลายๆเขากินมีเมิด
เออมาแต่ว่ามัน
นี่หนูไม่ยัดแน่นเลย
เออเรามันแสดงมันจะได้ยกเขาเย็น
แม่
ทานที่หนึ่งเลย ยกเขาได้ถุงนี่แล้ว
หนูว่าคิดส่วนมากเขากินไม่หลายหรอก
พวกมดฟันนี่ก็ว่าบุญเติบ
เนาะ นอกจากหิวอีหลีนะยังสิเบิด
จำห้าบาท เครื่องบุ้งเลย
เออ
ถุงนี้ค่ะกินสาม
อยากข้าวใดก็ยัง
ผมมดแล้วนะ
ร้อน อ่ะหนูล้างถ้วยแล้ว ได้การ ลูกหลานคอย เดี๋ยวไปอยู่ยายมัดก่อน
ฮะ ฮะ
นี่ อันนี้ต่อหนึ่งคนนะคะนี่ เนาะยายเนาะ
จ้า
<laughs> มาบ้านยายนะนี่
ผู้เฒ่าไว้ผู้เฒ่าผู้แก่
อืม อันนี้สิเป็นเป็นประเพณีชาวบ้านพวกหนูนะคะ ต้องเอาใบดอกฮักมัดกับเทียน กับผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นรุ่นพี่เฮาก็สิไหวไปเลย ค่ะ
รุ่นป้ารุ่นลุงล่ะรุ่นปู่รุ่นย่า
ดูยายทำคนเดียวนั้น
ทำคนเดียว ไป เป็นแม่ห้างนางไม้กับบ่ได้เฮ็ด ครอบครัวบ่สมบูรณ์ก็บ่ได้เฮ็ด
อ๋อ ต้อง
แต่งงานอันต้องผู้เดียว
อืม
แม่ไม่ห้างนางไม้
อ๋อ ต้องมีคู่เนาะถึงจะเขาให้มัดนี่เนาะยายเนาะ
ให้มัด
ไม่ห่างไม่ไม้นี่เขามีเธอมัด
ให้มัด ไม่ห้างนางไม้
อ๋อ สวัสดีค่ะเจนนี่ สวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้คือตานะคะ นี่ ร้อนตาถอดเสื้อค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ้งซุ่มหน้าบ้านเขากันเนาะ ไปเบิ้งซุ่ม เดี๋ยวไปดูซุ่มเขาก่อน